ใครจะเล่นด้วยก็ได้นะ
พี่วันที่ 18 มิถุนายนพูดมาละ
มาละเล่นไหมเล่นกับพี่ซอไหมพี่ซอแบก เล่นบอพี่แตงเล่นบอเล่นกับพี่ซอบอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ซอแบกนะ จะเล่นไหมถ้าเล่นเข้าเกมรอเลย
พี่วันที่ 18 มิถุนายนพูดอาจจะยังนะ
โอเค โอ้คนเยอะมากตรงนี้เอาตรงนี้แหละคนเยอะดีนะคน
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เพียบตรงเนี้ย
โอ้ ลืมเช็ดหน้าจอโทรศัพท์ก่อน
เฮ้ย
ได้ปืนแล้ว
ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว ไหนคนอยู่ไหนอะ เจอหนึ่งตัว ตัวแตกไปดิ ใครวิ่งอยู่ข้างล่างอะ เพื่อนหรือศัตรู เจอตัวแล้ว ล่วงไปดิล่วงไปสองทุกคน อยู่ไหนอีกอะ อยู่ใสอีกเฮ้ยเจอแล้ว ลงไปสามแล้วทุกคน
Double kill.
เพื่อน
Triple kill.
ใครวิ่งอยู่ตรงเพื่อนอะ
พี่วันที่ 18 มิถุนายนพูดผมเพิ่งไปด่าแฟนมาวันนี้ผมไปเรียนมันไม่ไปเรียนแต่มันทักมาบอกเติมไฟแต่ผมอยู่โรงเรียนมันอยู่บ้าน
ล่วงไป
Quadra kill.
อ้าว แล้วทำไมพี่ไม่อยู่บ้านอ่ะ แล้วพี่ไปโรงเรียนทำไมอ่ะแฟนพี่ไม่ผิดนะน่ะพี่อย่าผิดที่พี่ไปโรงเรียนเข้าใจปะ ไม่รู้เรื่องเลยนะพี่แตงนะ ไปโรงเรียนทำไมแฟนอยู่บ้าน
พี่วันที่ 18 มิถุนายนพูดไปเรียน
ไม่ต้องเรียนแฟนไม่ได้ไปเรียนตัวเองต้องห้ามไปเรียนเข้าใจปะ ไม่รู้เรื่องเลยพี่แตงนี่
พี่วันที่ 18 มิถุนายนพูดมันขี้เกียจไป
เออใช่มันขี้เกียจพี่ก็ต้องขี้เกียจด้วยเข้าใจปะ รู้เรื่องเลยพี่แตงนี่ รู้ยังงั้นรู้ยังงั้น พี่แตงรู้ยัง
พี่วันที่ 18 มิถุนายนพูดอยากให้ผมด่าพี่นัทอีกหรอยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
ด่าผมทำไมผมชี้แนวทางที่ถูกต้องฮัลโหล สาชี้แนวทางที่ถูกต้อง ผิดอีก ไม่เจอใครเลยฮะ เจอแล้ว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 
พี่วันที่ 18 มิถุนายนพูดเสือกอุ้ยแพ้เสียงใบหัว
แพ้เสียงลายหัว เฮ้ยข้างหลัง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 ข้างบนข้างบน โอ้เยอะเยอะตรงนี้เยอะแล้วเยอะแล้วจริงมาไม่เจอใคร กูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว ตรงนี้เยอะ มีคนขับรถด้วย ใครวะ
Rampage.
ใครขับรถวะ
Killing spree.
อุ้ยข้างล่างข้างล่างมา
Killing spree.
ใครอีกอะ เยอะจัดตรงนี้เยอะจัด ไม่รู้ใครขับรถหนีไปแล้ว ไหนวะ
10 คิวเพื่อ
10 คิวไม่ได้เนาะมันขับรถหนีผมไปตัวนึงอะพี่เมื่อกี้อะมันตีนึงเลยเนี่ยอยู่ข้างหน้าพี่ ขับรถหนีไปอะ ขับรถไปทางพี่ซอฟอะอ๋อไม่ใช่ขับรถไปทางเพื่อนอะ นั่นไงอยู่ตรงเพื่อนเพื่อนยิงตายยังไงรถสปอร์ตเนี่ย เพื่อนยิงตายยังวะ ยัง เพื่อนยังไม่ยิงเลยตรงรถสปอร์ตเนี่ยเพื่อน ใช่ไหม พี่ซอตรงนี้เนี่ยคนเนี่ยโอ้ยผมโดนแล้วพี่ซอผมโดนแล้วอุ้ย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  เฮ้ยอย่าลาดดิเฮ้ยบอทจะลาดกูแล้ว อุ้ย อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนอีกแล้ว เยอะจังวะ
Killing spree! Killing spree!
หมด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 
Killing spree!
จะหมดแล้วพี่ซอจะหมดแล้ว กระสุนเนี่ยจะหมดแล้วพี่ซอไม่มาช่วยยิงหน่อยหรอ
ขอของหน่อย
ยิงคนอยู่
โอ้ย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 โดนละ โอ้ยโอ้ยโดนหน้าหลังเลย นั่นไงโดนหน้าหลังเลย
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
เพื่อนเพื่อนนี่ระยะตรงนี้นี่ ตรงต้นไม้นี่เพื่อน โอ้พี่ซ้อนระวังหลัง เอาไม่โดน เอาว่ะพี่ซ้อว่ะพี่ซ้อ
ตู้ชุบอยู่ไหนวะ
ในบ้านไง
อยู่ข้างนอกเถอะอ้าวไม่เจอ
ในบ้าน คนข้างหลัง ขวามือพี่เขาคนขวามือ
ตู้อยู่
เอาผิดทางพี่ซ้อ เอาแล้วมันวิ่งมาแล้วพี่ซ้อ ข้างหลัง
ว่าตู้ไม่เจอ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ตู้อยู่ในบ้านข้างหน้าหนู คนอยู่ข้างหลังน่ะวิ่งไปแล้วน่ะเห็นไหมซ้ายมือ
เออปล่อยมัน
ไปที่คลังแสง
ผมยิงเอง ผมยิงให้ ไหนว่ามันเป็นไหนละ มันวิ่งไวได้ละ อุ้ย เพื่อนล่วง
ขอบคุณนะ
โอ้ รอยิงใครอ่ะ
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
อยู่ไหนเพื่อนของอยู่ไหน ไม่มีปืน AR เลยเหรอ เหลือ2ตัว โอ้ยพี่ซอโดนแล้ว คนหรือบอทพี่ เอาวะเหลือตัวเดียว
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ตายอย่างไอตัวรถตู้นี่ ที่ฆ่าผมมันตายยังวะ ไม่มีว่ะ
พื้นที่ปลอดภัยไม่พบศัตรู
ใช่รู้เลยเพื่อน ไม่พบศัตรู ไม่มีที่ดูคนด้วย
อืม
เก็บเสียงว่ะ นั่นไงอยู่ตรงเพื่อนอะเพื่อน ยิงมันเลยเพื่อน อยู่ตรงเพื่อนอะ ปาปา